ทุกคนวันนี้นะคะลินจะชวนมาทำดาร์กบราวนี่เข้มข้น สูตรเนี้ยจะบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบบราวนี่รสเข้มข้นแล้วก็แบบไม่หวานมากนะคะหนึบหนับอร่อยมากเลยค่ะ มาดูเนื้อด้านในกันหูฉ่ำมาก ใครเคยกินบราวนี่ของ Starbucks ปะความเข้มข้นเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมกระทงที่จะนำเข้าอบกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดขนาดประมาณ 3.5 เซนมั้ง เดี๋ยวลินจะหาลิงก์แนบไว้ให้อีกทีนึงค่ะ ปะเตรียมวัตถุดิบกัน ส่วนที่1นะคะ เราก็จะนำไข่ไก่ น้ำตาลป่น แล้วก็กลิ่นวานิลารวมเข้าด้วยกันเลยค่ะ ใส่ภาชนะที่ทนร้อนนะคะ ส่วนที่2นะคะ ก็จะมีดาร์กช็อกโกแลต เนยเค็ม ผงโกโก้ ผงกาแฟ ใส่รวมกันได้เลยค่ะ ผงกาแฟเนี่ย ถ้าใครใช้เป็นเม็ดๆนะคะ ต้องร่อนลงไปนะคะ อย่าใส่ลงไปทั้งที่เป็นเม็ดค่ะ เขาจะไม่ละลาย ส่วนผสมที่3 มีแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู เกลือ ร่อนรวมกันได้เลยค่ะ จากนั้นนำน้ำมาต้มให้เดือดเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ยกลงจากเตาค่ะ คนส่วนผสมของไข่ด้วยตะกร้อมือให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปวางบนน้ำร้อนได้เลย คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ห้ามใช้น้ำในอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะคะ ไข่จะสุกได้ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วให้ยกลงได้เลยค่ะ นำส่วนผสมของช็อกโกแลตมาอังต่อค่ะ วางทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมบางส่วนเขาละลายก่อนค่ะ เราจะได้คนได้ง่ายขึ้น เมื่อส่วนผสมเขาละลายเข้ากันทั้งหมดแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นเงาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราทยอยเทส่วนผสมของไข่นะคะ ลงในส่วนผสมของช็อกโกแลตได้เลย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมของแป้งตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นรีบคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อหมดเม็ดแป้งแล้วให้หยุดคนทันทีค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมถุงบีบกันค่ะ วันนี้ลินใช้แบบซิลิโคนนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจาก DIY ค่ะ 30 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด นำแก้วมารองนะคะ แล้วก็ใส่ถุงบีบลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อบราวนี่ลงไปได้เลยค่ะ มาบีบใส่พิมพ์กันเลย เราจะบีบใส่3ส่วน4ของถ้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ บีบจนครบทุกอันเลยค่ะ ระหว่างนี้ไปวอร์มเตากันค่ะ จากนั้นก็มาแต่งหน้าตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อแต่งหน้าครบแล้วก็นำไปเข้าเตาอบกันค่ะ เราจะอบกันที่อุณหภูมิ 140-150 องศาเป็นเวลา 17-20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนำมาพักบนตะแกรงจนขนมเย็นดีค่ะ อันนี้นะคะลินเอาไปแช่เย็นมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เวลาทานแบบแช่เย็นเนื้อเขาก็จะมีความหนึบหนับ เข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะมีกลิ่นกาแฟปลายๆ เวลาเราใส่กาแฟลงในพวกบราวนี่เนี่ยมันจะทำให้รสชาติของช็อกโกแลตเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นและแบบอร่อยมากขึ้นจริงๆค่ะ ใครที่ชอบบราวนี่เนื้อหนึบหนับแล้วก็รสชาติเข้มข้นแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ